มาชมสนามหนึ่งครับ
มาครับที่หมายเลขแปดครับทางด้านอนุวัฒน์
เป็นแมตช์แรกของทรัพย์สังวรครับ
อนุวัฒน์แบกได้หรือเปล่าครับเจอกับทางด้านสมหมายศรีหาบุตรครับมาครับขึ้นมา
นี่คือแมตช์แรกครับ
มาแล้วเป็นเพชรเพชรหมายเลขสิบสอง
บังเหมือนเลย
มาแล้วทางด้านซ้ายทางด้านขวาครับให้ทางด้าน
เอาครับกรรมการเป่าเล่นเกมครับ
เจ้าทีมครับ หมายเลขแปดอาแล้วล็อกกดครับหมายเลขสิบ
อ่ะ
เป็นทางด้านสมหมายศรีหาบุตรครับ บอลไปเก็บไปด้วยครับน้องๆครับขอบคุณครับ
นะครับ ลงจากรถน้ำเลยเขาก็ให้เลยมาขนาด <laughs> เออนะครับพอดีไปฝึกน้องใหม่อยู่นะครับ
เอาเลยครับ
เอามาชมกันครับท่านผู้ชมครับนะครับ
มาแล้วครับพี่ดอนครับ
ระหว่างนะครับสจเพียงเดือนบีครับ
ขอขอบคุณนะครับพี่ดอนครับประเสริฐชาชาติครับที่มาร่วมบรรยายครับ
ชุดเสื้อสีน้ำเงิน นะครับกับทรัพย์สังวาน
มาที่หมายเลขสิบสอง
เอาครับจังหวะทรัพย์สังวานจังหวะนี้ทามสองโอ้โห
ของทางด้านเบเพชร
เป็นประตูขึ้นนำครับ
ถูกที่
หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับอยู่ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับนะครับ อ่านะครับ โอ้โห แม่บอลมันซบหล่นครับท่านผู้ชมครับ
เป็นเบเพชรครับ
แม่บอลซบหล่นเข้าทาง
เป็นเพชรขึ้นมา ยังจะขึ้น
ทรัพย์สังวานครับอือ แม่ยังไม่มีสัญญาณนกหวีดรอบสักครู่ครับแม่ โอ้ถ้าเป็นไปได้ผู้จัดการทีมทรัพย์สังวานครับขอความกรุณานำใบส่งรายชื่อเขียนชื่อจริงให้หน่อยนะครับจะขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ
หมายเลขสิบครับเล่นบอลมาครับ
ท่านผู้จัดการทีมทรัพย์สังวาน
ธัญพล คำวงครับ
หาครับจังหวะนี้
รับขึ้นมาแล้วทางด้านวัยรุ่นทางวัด
เอ
ให้มาที่หมายเลขเก้า
เอาละครับท่านผู้ชมครับ
ไปไม่ได้พลิกได้หรือเปล่าครับตอนนี้ดูนะครับเป็นเพชรจับบอลได้
ให้ นะครับ ทรัพย์สังวาน ออกนำก่อนแบบนี้สนุกนะครับ
มาที่หมายเลขแปด
นะครับเอาครับ เเพราะว่านะครับถ้าเป็นไปได้นะครับขอชื่อจริงดีกว่านะครับสำหรับผู้จัดการทีมทรัพย์สังวานเอาครับโดนเพชรแล้วครับจังหวะนี้อยู่ที่นันทปรีชาเลือกใครมาครับจังหวะเลือก กะยัดเป้าหน้าอย่างปฐมการครับ
บอลบอลครับขอบอลนะครับบอลนะครับบอลอยู่ฝั่งไหนหมด้ครับ
โอ เอาละครับความกดดันตกอยู่ที่สีน้ำเงินครับ
ตามจริงน้องๆยูสิบสองของช่องยางชุมนี่น่าจะช่วยทีมได้
ส จเพียงเดือนบีโดนนำก่อนนำเร็วครับนะครับ
เพราะว่า เรือการก็ส่งเข้าแข่งนะครับน้องๆช่วยงานด้วยครับ
ทรัพย์สังวานนำก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สายนี้นะครับอยู่สายเฮสนะครับ
มาแล้วครับมาเลยครับหมายเลขสิบสอง
ข่าวโอ๊ตไก่สด
หมายเลขสิบสองมา
โอ้นะครับถือว่าสายนี้เป็นกลุ่มออฟเดตครับท่านผู้ชมครับ
ผู้สามตัวล็อกเอาไว้ครับ
เอาละครับเลือกใครมาครับ
แม่ถือว่าประตูนี่
เท้าสู่เท้าสจเพียงเดือนถกลเกียรติพันงามเลือกคืนหลังมาเอาครับจังหวะนี้จะเพชรเหมือนกันครับสำหรับทรัพย์สังวานแม่แล้วก็ออกไปเป็นบอลทุ่มเลือกใกล้ครับทรัพย์สังวานไปไหนครับยี่สิบสอง
ดูที่ผู้เล่นหมายเลขแปดครับทางด้านอนุวัฒน์ อนุวัฒน์ให้มาที่หมายเลขสิบครับ
ยี่สิบสองเอาครับให้เข้ากลางมาจังหวะนี้ยังได้ครับให้บอลเท้าสู่เท้าแม่นครับทรัพย์สังวานเลือกเข้ากลางจังหวะให้มาเอาครับโดนตัดได้สจเพียงเดือนปฐมการจังหวะแหวกโอ้โห
ให้มาที่สิบเจ็ด เจ้าสมศักดิ์ ดูครับต้องคุณก่อนครับ ผู้สามตัวครับ แม่ ให้มาที่ ชลพลมาที่หมายเลขสิบสองแล้ว
แม่ โดนบีบสองเลยครับอืมปฐมการทานงามครับแหมหนึ่งเหลืองนะครับ ขอดูหมายเลขสามสิบสี่ครับนะครับเติ้ลตะวันครับน้องเติ้ลตะวันโดนหนึ่งเรื่องครับนะครับ จังหวะที่โอกาสนะครับของปฐมการใกล้ๆเน่งๆนอกกรอบ เอาครับลุ้นฟรีคิกครับ ลุ้นฟรีคิกของสจเพียงเดือน
สมหมาย ให้มาที่นรงค์
ตีเสมอได้ไหมครับ
นรงค์อนิสพงศ์เข้าเป้าไปทางซ้ายเอาละต่อบอลขึ้นมาแล้วจะเป็นเขต
ส จเพียงเดือนบี ยืนคู่กันสามสี่คนครับ
ให้มาที่
เอาครับตรงนี้ครับ
นรงค์ชัย
ยืนคู่กันอยู่สามสี่คนตรงนี้
นรงค์ชัยโดนจับไปแล้วเอาละรูปร่างแม่ค่อนข้างดีครับเปิดบอลมาธรรมนูญคุณศรีธนากุลยกมาแล้วเจ้าทีมจะเป็นเพชรเปิดมาแล้ว
ลุ้นครับ หมายเลขเจ็ดปฐมการโอ้โห
ยังเกี่ยวบอลลงครับ
กำแพงทะลุครับโอ
สำหรับไปลูกเขาครับหาได้บอลขึ้นมาสมหมายศรีหาบุตรจับบอลได้
้ ปฐมการผ่านงามครับตีเสมอครับหนึ่งหนึ่ง
ให้มาที่สุภชัยชินวงศ์สุภชัยให้ในด้านนรงค์ชัยมาที่เจ้าทีมนรงค์อภิพงศ์ยกมานรงค์ลูกนี้ไม่ผ่าน
แม่กำแพงทะลุเลยครับ อื
แล้วก็ผู้รักษาประตูครับ
ม เอาครับเริ่มใหม่ครับน้องๆครับ ทรัพย์สังวานครับ
ให้ไปทางด้านซ้าย
ดูความคล่องตัวครับน้องๆทรัพย์สังวานคืนมาที่ผู้รักษาประตู
นรงค์ชัย นรงค์ชัยเปิดมาธรรมนูญภูศรีธนากุลมาที่นรงค์ชัยนรงค์ชัยที่หลังเปิดมาเข้ามือผู้รักษาประตูครับ
เอาครับ เลือกให้ซ้ายครับ ขึ้นซ้าย ขึ้นไม่ได้โดนบีบ ให้มาทรัพย์สังวานผู้รักษาประตูต้องทิ้งอืมและจังหวะนี้ปฐมการครับแหม นะครับน่าจะโดนของแถมด้วย
โอ้ผู้รักษาประตูออกมาไกลครับ ให้มาที่นรงค์อภิพงศ์ครับนรงค์พลิกอยู่หนึ่งรอบเอาตัวรอดได้หรือเปล่าให้ไปที่สมหมาย
หนึ่งเหลือง
สมหมายศรีหาบุตรครับมาแล้วค่อยๆขยับขึ้นมา
ผู้รักษาประตูครับ
ค่อยๆขยับขึ้นมาให้มาที่ธรรมนูญคุณศรีธนากุลแล้วทำหวานนี้แล้วต่อว่าไงนรงค์ชัยอีกทีว่าไงสมหมายศรีหาบุตรไปที่สมหมายสมหมายจะเป็นเขตว่ายังไงครับให้มาที่ทางด้านขวาครับ
ครับสังวาน เอาแล้วครับ บอล สายนี้ครับ อันตรายครับบอลสายนี้ เอาแพ้ตกรอบครับ จังหวะนี้
ทางด้านธรรมนูญคุณศรีธนากุลลูกนี้ก็เข้าหมายเลขสิบสอง
ให้มาปั๊มได้เอาครับสิบแปด เลือกทางไหนสับสังวานยัดเข้ากลางยังได้อยู่สิบสองจิ้มคือหลังให้ออกมาสับสังวานครึ่งบอลยังแย่งกันอยู่เอาครับบังได้เปรียบแล้วก็ได้ฟาวล์นะครับหมายเลขสิบวัชรพงศ์กุลวงศ์ครับมีมือผลักคู่ต่อสู้นะครับ หมายเลขสิบของสจเพียงเดือนบี
ให้บอลขึ้นมาครับ
เห็นให้ข้อมูลว่า
เจอกับนรงค์ชัย
น้องๆจาก
นรงค์ชัยทำไปเปิดซ้ายไม่ดีครับติดหมายเลขสิบเจ็ดครับจับเราขึ้นได้สืบศักดิ์สืบศักดิ์มาให้เจ้าทีมไปด้านซ้ายมาแล้วเจอกับสมหมายศรีหาบุตรครับจังหวะนี้
มหาวิทยาลัยศรีสะเกษว่างั้น เอาครับดูของดีครับท่านผู้ชมครับ ได้ดูของดีชมของดีครับ
เปิดซ้ายครับสมหมาย
เอาครับสูตรไหนครับ
เปิดมาขอโทษขอโพยพี่เลยครับ
สับสังวานทัดเอาแหม
ทางด้านครับหมายเลขยี่สิบสี่
คอนเนอร์คิกครับ นะครับ
ทางด้านอนันดา กรุณา
เอาครับถือว่าเป็นสุรินทร์กับศรีสะเกษ
ยกขึ้นมานรงค์ชัยโคจะได้เป็นเขตว่าครับเป็นเขต
ยี่สิบสองคืนหลังมาเอาครับจังหวะนี้โดนเพชรมาเข้าทางปฐมการกลางเติมมาทกลเกียรติซ้ายมาวัชรพงศ์กุลวงศ์วัชรพงศ์เอาครับจังหวะ
แล้วก็ครับเป็นประตูต่อศูนย์ครับ เดอะเบสเอ
จังหวะนี้โอ้
ขึ้นนำ ไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์
แล้วก็นะครับบอลออกไปบอลทุ่มเข้ามาจังหวะนี้สกัดยังได้ที่หมายเลขสิบสองเอาครับสิบสองอยู่ที่กลางอากาศเลือกให้สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดขิงหยองว่างั้นครับแหมน้องเขียนชื่อเล่นมาเอาครับถกลเกียรติหมายเลขเก้า
เอาละครับเริ่มเกมกันใหม่ครับที่กลางสนามผม
ถกลเกียรติพันงามคืนหลังมาที่ผู้รักษาประตูประดิษฐ์บัวทองประดิษฐ์เลือกให้ถกลเกียรติเติมสูงขึ้นมา
เอาครับ หมายเลขสิบส่งลูกนี้โอ้โห เกือบไปแล้วแม่ ยิงอาจจะได้ทำไว้ได้ครับในด้านสาราวุธแสงอลันครับ
ถกลเกียรติพันงามส จเพียงเดือนบีบเลือกเปิดจังหวะนี้ยังอยู่ที่ปฐมกาลเอาครับแล้วเข้าทางยี่สิบสองออก
โอ้โหแต่ยังเก๋าอยู่ครับ ผู้ตัดสิน ในสนามสองก็เป็นอาจารย์ในผู้การสนามแล้วก็วีระจันทขาวครับ
อื ม เลือกเปิดมาที่ฤชนกตอกส้นซ้ายโอ้โห จังหวะนี้ครับอืมไม่เข้ากรอบครับ
ได้เป็นลูกมุมทงครับของทางด้านวัยรุ่นข้างวัดปั่นด้วยเท้าซ้ายครับ
เอนะครับ หมายเลขสิบเอ็ดชัตวัฒน์ทวีวุฒิ
โอ้แต่ว่าเพื่อถลำเข้าไปลึกเลยครับ
นะครับ มุมธงของ
คู่ต่อไปนะครับ
นะครับทรัพย์สังวาน
The Weird Boy เอ็กอาร์
นะครับจากศรีสะเกษ
ดับเบิลยูเค ครับ สนามหนึ่งนะครับพบกับไม่รอแต่ขอกลับนะครับสนามสองเป็นหลวงพี่ท็อปนะจ๊ะเอ็กเอ็กโอ
ทรัพย์สังวาน จังหวะ ปัดออกมาเอาครับยังได้อยู่ครับ
พบกับชาลีตาซุยเอ็กเจตี้ครับเตรียมตัวให้พร้อมเลยครับ
ทรัพย์สังวาน โอ้นะครับ อ่าแล้วก็มีสัญญาณนกหวีดมาครับนะครับน่าจะฟาวล์ นะครับเริ่มเล่นกันใหม่ครับน้องๆครับ สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่ขี้สูสีครับรักพี่เสียดายน้องครับคู่นี้ จังหวะนี้ก็มีพลาดครับสำหรับทรัพย์สังวาน จังหวะเทโคกห้ามมีมือครับน้องๆครับ ขึ้นก็ขึ้นลำตัวเฉยๆครับเทโคกขึ้นอย่ามีมือผลักคู่ต่อสู้หาครับจังหวะเลือกเปิดมาที่เป้าหน้าปฐมกาลโอ้ไม่ทัน บอลหลุดออกด้านหลังครับตั้งเตะจากเขตประตูของทรัพย์สังวาน นะครับสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง หาครับไม่รู้จะออกไหนครับแดงหรือน้ำเงินครับท่านผู้ชมครับ เอาครับอยู่ที่พละกำลังครับสภาพอากาศร้อนๆแบบนี้ระบบทีมเวิร์กพละกำลังก็มีส่วนเลือกคือหลังมาทรัพย์สังวานเลือกเข้ากลางจังหวะนี้ถกลเกียรติหมายเลขเก้าถึงก่อนถกลเกียรติพันงามสจเพียงเดือนบีทางเจ้าหยองแง่ จังหวะนี้ลึกไปครับเข้ามือประดิษฐ์บัวทองเลือกเปิดเร็วขึ้นมาแง่จังหวะนี้นุนครับนะครับสจเพียงเดือน นะครับจังหวะที่คู่ต่อสู้จะเทโคกไปหนุนครับหนุนคู่ต่อสู้เป็นการทำลายจังหวะการขึ้นเล่นนะครับของคู่ต่อสู้ครับเลยเสียฟาวไปและบอกให้ถอยครับบอกให้ปฐมกาลนั้นถอยฟรีคิกของเทพ ทรัพย์สังวานนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับความกดดันอยู่ที่ทั้งคู่ครับอยากได้สามแต้มครับ อยากได้สามแต้มริชนกเลือกเข้ากลางปฐมการปฐมการทางงามไหลมาจังหวะนี้ยังติดตัวสุดท้ายทรัพย์สังวานเลือกเข้ากลางจังหวะบอลถูหมายเลขหกโอ้โห แม่ไม่ทันครับ จังหวะจะเล่นเร็วทำเร็วชิงเร็วครับอาบอลทุ่มเข้ามาครับสจเพียงเดือนบีเลือกให้ริชนกแปดสิบเก้าโยกหลอกเอาครับเข้าทางหมายเลขหกเลือกให้มาได้กลางโล่งๆเติมขึ้นมาครับเอาครับจังหวะทรัพย์สังวานหมายเลขหกเลื่อยเข้ากลางและได้เปิดเป้าหน้าจังหวะนี้เอาครับจังหวะอยู่ที่หมายเลขเก้าถกลเกียรติสจเพียงเดือนเลือกซ้ายให้มาจังหวะแตะเข้ากลางไม่ถึงเอาครับทรัพย์สังวานจะโต้กลับซ้ายจังหวะนี้แม่ยังติดเอาครับจังหวะยังได้อยู่ที่ทรัพย์สังวานลุยขึ้นมาเติมเกมบุกขึ้นมาขวาหมายเลขหกทรัพย์สังวานให้มาโอ้ ไปสะดุดก่อนครับแม่ จังหวะจะเข้าทำครับแม่เลือกเคาะให้แต่เพื่อนนั้นถลำไปก่อนครับสำหรับทรัพย์สังวานหมายเลขสิบสองจ่าดับว่างั้นนะครับแม่น้องเขียนชื่อเล่นมานะครับ เอาครับประดิษฐ์
ได้เป็นลูก
ประดิษฐ์บัวทองเลือกเปิดมายัดเป้าหน้า
เออ
ชัตทวัฒน์เลือกให้เอาครับจังหวะนี้แย่งโคกเป็นของใครสิบเอ็ดชัตทวัฒน์คือหลังเอาครับเลือกให้มาจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งออกมาเอาครับตัวสุดท้ายโชคทวีเก้าสิบเก้าโชคทวีแม่แล้วก็มีผู้ตัดสินเป่าฟาวไปก่อนครับ โอ้นะครับขออภัยครับมีบอลเข้ามาในสนามเอาครับคนสุดท้ายอ่าเริ่มเล่นกันไหมครับอขออภัยพอดีบางทีผู้บรรยายไม่เห็นบอลเข้ามาครับอ่าต้องน้องๆดูจังหวะด้วยนะครับอ่านะครับดูจังหวะด้วยบอลกำลังสนุกคู่ขี้สูสีอ่าครับถ้าเป็นแม่ถ้าเป็นมวยเขาก็บอกว่าชิงกันยกสี่ยกห้าแล้วครับแบบนี้ครับเอาครับอยู่ที่ความสามารถเฉพาะตัวเลือกให้มา เอาครับทรัพย์สังวานขึ้นทางไหนให้มาไปได้ไหมเลือกเปิดเอาครับสวยครับโล่งๆเอาครับไหลเข้ากลางโอกาสแต่งเข้าขวาจังหวะนี้โอ้โห ยังติดสิบเอ็ดชัตวัฒน์จะโต้กลับยังไม่ผ่านแผงหลังทรัพย์สังวานให้มาเอาครับไปไหนเลือกทางไหนสิบสองทรัพย์สังวานเข้ากลางไหลซ้ายจังหวะโอ้ จังหวะนี้จังหวะเข้าทำเอาครับดูครับดูจังหวะเข้าทำของทรัพย์สังวานยัดมาโอ้โห สุดยอดครับโอ้หลากหลายมากครับทรัพย์สังวานครับโอ้เกมบุกหลากหลายแบบเหลือเกินเอาครับตั้งรับให้ดีครับสจเพียงเดือนครับตั้งรับให้ดีก็แล้วกันครับ รูปแบบการเข้าทำนั้นโอ้โหหลายรูปแบบเหลือเกินครับสำหรับทรัพย์สังวานเอาครับจังหวะอยู่ที่สจเพียงเดือนเลือกยัดซ้ายว่ายังไงครับฉัตรวัฒน์ฉัตรวัฒน์แม่จังหวะนี้ยังติดเอาครับ จังหวะนี้เลือกให้หมายเลขหกให้มาสวยครับจังหวะริมเส้นสามสิบสี่แดนขวาริมเส้นขวาพลิกเลือกให้ไหลสั่งมาเอาครับจังหวะยังอยู่ที่ทรัพย์สังวานสามสิบสี่ไปไหนเอาครับจังหวะยังอยู่ที่หมายเลขหกคืนมาโดนแย่งให้มาที่ปฐมการแม่ยังไปไม่ได้ครับปฐมการเอาครับดูจังหวะจะโต้กลับซ้ายเติมทันไหมเอาครับจังหวะนี้ติดที่สี่สิบสี่อยู่ที่สมโพธิล้วนศรีสมโพธิให้มาเอาครับจังหวะสามหนึ่งเลือกให้มาโอกาสขึ้นนำโอ้โห แม่ ไม่เป็นประตูครับ
เหนียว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 
โอกาสขึ้นนำอาครับดูจังหวะ counter attack อาครับโตกับบุกแล้วจบด้วยการยิงหรือเปล่าเลือกให้มาทรัพย์สังวานหมายเลขหกให้สวยเอาครับจังหวะนี้เลือกขึ้นหลังมาเอาครับสจเพียงเดือนก็ยืนคุมโซนเลือกยัดเป้าหน้าจังหวะแตะคืนหลังซ้ายเลือกให้มาทรัพย์สังวานให้มาครับเอาครับจังหวะทรัพย์สังวานเท้าสู่เท้าแม่ไปไม่ได้ก็ตั้งลำเซตใหม่ครับอยู่ที่ทรัพย์สังวานคืนหลังผู้รักษาประตูเลือกให้มาทางซ้ายเอาครับทรัพย์สังวานแม่ให้มาเท้าสู่เท้าแม่นมากครับเอาละครับบอลคู่ที่สูสีศรีสะเกษกับสุรินทร์แม่ผู้รักษาประตูพลาดให้เห็นเปิดขึ้นมาเอาครับดูจังหวะโต้กลับ จะเปิดบอลเร็วของหมายเลขแปดนันทปีชาสุขบด เอาครับ บริหารเรื่องของพละกำลังให้ดีครับน้องๆครับ นะครับบอลนั้นเคลื่อนตลอดนะครับบอลทูบอลทูหนึ่งสองหนึ่งสองนั้นเร็วเหลือเกินเอาครับจังหวะนี้ทันไหมแหม ไม่ทันครับ สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับนะครับสกอร์หนึ่งหนึ่งสายนี้ถือว่าเป็นกลุ่ม of death ครับ ข้าวโอ๊ตไก่สดนะครับเพื่อนร่วมสายเพื่อนร่วมทีมเอาครับจังหวะแม่แล้วก็ออกไปเป็นบอลทุ่ม
มาเลยครับมาอยู่ที่พานุพงศ์ชินวงศ์ครับ พานุพงศ์ เท้าซ้ายแล้วใส่กันลูกนี้ก็ยังติดที่ผู้เล่นหมายเลขสิบครับ
สกอร์หนึ่งหนึ่ง ดูว่าใครจะ
เป็นด้าน
ได้สามแต้มหรือจะแบ่ง
สุวรรณทองครับ
คนละหนึ่งแต้มครับนะครับ เอาครับสจเพียงเดือนบีแม่จังหวะนี้เข้าทางสิบสองห้าจาดับวางไงครับจาดับไปทางไหนเลือกใครมาครับสามสิบ
นันทวุฒิ
สามสิบเลือกให้พิชชี่
ใช่ครับธรรมนูญภูมิ
เอาครับเข้ากลางที่หมายเลขแปดเอาครับพิชชี่อีกครั้งครับพิชชี่หมายเลขสามสิบแล้วยัดซ้ายไม่ถึงเอาครับจังหวะนี้อยู่ที่สจเพียงเดือน เลือกใครมาเอาครับยังไม่มีตัวเติมยังไม่มีตัวเชื่อมเลือกใครมาโชคทวีซ้ายหมายเลขเก้าถกลเกียรติเลือกสั้นมา
โยกมาที่บอลขึ้นมาครับ
ชัตวัฒน์ทวีวุฒิ
ยังอยู่ที่
ชัตวัฒน์เลือกตักขวาไม่ถึง
ยังมาอยู่ที่บอลบอลครับเดอะเบสเพชร
แอ
เบสเพชรกลับไปที่ทางวัด
และโดนสกัดทิ้งออกไป
เริ่มยกที่สุดขึ้นมาแล้วให้บอลมา
เอาละครับ
ไม่ทันจริงๆครับทีมครับ
เริ่มมีหายใจทางปากให้เห็นครับท่านผู้ชมครับ
ไปนอนลงอาทิพงศ์ครับไป
เลือกทุ่มมาที่ประดิษฐ์
ดูมา
ส จเพียงเดือน
ให้หมายเลขสิบครับดัญญพลครับผม
ทรัพย์สังวาน
พลดูบอลมา
เอาครับ
เล่นต่อ
จังหวะนี้เลือกซ้ายให้มาแล้วก็แม่ ติดผู้รักษาประตู นะครับ
ไปต่อมาที่
สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
พานุพงศ์
สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
หลังอยู่ที่แดนกลางตีมา
เลือกเล่นสั้นแล้วเปิดมาจังหวะนี้โอ้โห
ลงมาที่ ดัญญพล
เป็นประตูครับ
เสีย
โชคทวีสุรโค
ไปดูทองครับของด้านวัยรุ่นครับวัด
นะครับเก้าสิบเก้าครับ ยิงประตูขึ้นนำครับ สองประตูต่อหนึ่ง จังหวะเข้าทำครับ ของสจเพียงเดือน เอาครับเป็นหน้าที่ของทรัพย์สังวานครับ
ครับเปิด
ทรัพย์สังวานเอาคืนได้ไหมครับ เจ้าหมูหยองครับ
บอลขึ้นมาครับนรงค์พงศ์กลายเป็นด้านนรงค์ชัยทำบอล
สี่สิบเจ็ด เจ้าหมูหยองสี่สิบเจ็ด
ที่ทางวัด
เลือกคืนหลังมา
หมายเลขเก้า
ผู้รักษาประตูเอาครับ
แยกมา
เสียหนึ่งก็คือเสียครับ
นรงค์ชัย
สำหรับทรัพย์สังวานครับ
ว่าไงมาเองแยกแยก
เอาครับ อย่างน้อยๆต้องดันทวงคืนให้เร็วครับ
เปียกไป
สำหรับทรัพย์สังวานโดนเพชร
คือบอล
แหมจังหวะนี้เอาครับสมโพธเลือกให้มาโชคทวี
ขวา
ชัตวัฒน์ ชัตวัฒน์เลือกยัดริชนกริชนกโอ้โห ยังมีครับ ยังมีตัวสุดท้ายยืนคุมไว้อยู่แหม ทำมาอย่างนั้นละหายครับ
เปิดไปยาวๆครับอ้าว ยังอยู่ครับเข้ามือผู้รักษาประตูครับสราวุธแสงอ่อน แค่เล่นบอลเร็วที
เออนะครับน่าจะเข้าไปในสนามครับ
ให้นรงชัยแต่มาให้นรงค์อาสุพงศ์
จังหวะการทุ่ม
เอาครับขึ้นมาแล้วครับเบสเพชรเดี๋ยวเบสเพชรยกมานรงชัยช้าไปนิดนึงแล้วเดินไปดูทางวัดตัดมาได้เอาไปครับ
เวลาแม่ก็เริ่มเหลือน้อยถอยลงครับ
แล้วก็กดตรงนี้ว่ายังไงครับฉลับหรือเปล่า
ทรัพย์สังวานทำอย่างไรต่อครับ ทำอย่างไรต่อจะทวงคืนได้
เอาแล้ววะเอาแล้วเว้ยขึ้นมาครับจังหวะนี้วัยรุ่นข้างวัด
ส จเพียงเดือน ฤชนก
ได้เลยทำได้ครับ
ยัดเข้ามา เอาครับจังหวะขึ้นโคกไม่ถึงติด อยู่ที่สิบเอ็ดชัตวัฒน์ ชัตวัฒน์จังหวะนี้เป็นของทรัพย์สังวานครับหมายเลขหกโล่งๆว่าไงครับจังหวะนี้ ยัดทางไหนเลือกใครมาเอาครับคิดช้าเอาครับคู่ต่อสู้นะครับเห็นหมดครับต้องคิดให้เร็วครับทรัพย์สังวานทรัพย์สังวานแตะหนีแล้วเปิดโอ้
เอาครับได้เป็นสนามครับตอนนี้เบสเคสเอาครับไปรุ่นทางวัดตามอยู่หรือเปล่าครับบุกมาตรงนี้ไปแล้ว
จังหวะนี้ เลือกให้ที่หมายเลขแปด นันทปรีชา
แล้ว ลูกนี้ครับ
เอาครับ แล้วก็ได้ฟาวล์ครับทรัพย์สังวาน
โอ้ต้องเฝ้าฝาเลยครับแบบนี้ทางด้านไปรุ่นทางวัด จากอำเภอสนมครับ จากกองอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทั้งสองทีมเบสเคส แต่ว่าถ้าจบแบบนี้ ปัดโค้งแม่โค้งไม่พอครับ ทางด้านสมหมายศรีหาบุตรครับ วัยรุ่นทางวัดยกบอลโด่งๆด้วยเท้าซ้ายขึ้นมา
เอาครับ มาที่ชันวัฒน์ทวีวุฒิครับ
เคสดูตรงนี้
ไปต่อที่นันทวิชาสุขโมไปที่ชันวัฒน์ทวีวุฒิครับทางด้านกับความไปลูกเดียวมาครับเอาครับสมโพธิศรีชันวัฒน์ทวีวุฒิโอ้โห เอาครับชันวัฒน์ยิงออกเฉยเลยครับโอ้โห เอาครับยังอยู่ครับเอาครับซับสังวรไหลขึ้นมาครับที่เจ้าหยองเจ้าหยองโยกมาลูกนี้บอลลั่นนะครับเอาครับโอ้โห มาต่อครับ เอาครับ เป็นเกมที่สนุกสูสีครับ สู้กับสจเพียงเดือนได้ครับโอ้โหมันคือจังหวะเกมของฟุตบอลครับบอลอยู่ที่
หมดเวลา
โชคทวีสุรโคตรครับ
สนามสองเสมอกันไป
บอลอยู่ที่โชคทวี
หนึ่งประตูต่อหนึ่ง
โชคทวีทุ่มยาวมานี่ถึงไหมปฐมการทางงานครับลูกนี้ปฐมการดูดบอลลงมาบอลอยู่ที่ปฐมการทางงามให้มาที่โชคทวีสุรโคตรเก้าสิบแปดครับสจเพียงเดือนตัดไปที่กาบความไปที่สมโพธิรวศรีสมโพธิบอลโยกมาสมโพธิลากขึ้นมาสมโพธิหักมาโอ้โห สวนกลับมาเอาครับซับสังบอลลากขึ้นมาทางด้านกาบอลเรียกขึ้นมาซับสังบอลหนึ่งสองสามตามที่นันทวิชาสมบูรณ์ครับให้เป็นจังหวะแรกครับ เอาครับ ช่วงท้ายๆครับ ถือว่าเร่งสนุกสู้สีครับอยู่ในเกมกติกาออกไปทางกลับซ้ายครับ บอลอยู่ที่กลับซ้ายครับเอาครับตั้งแล้วครับศึกมาบอลเพื่อนให้งานสั้นๆครับเคาะไปที่หมายเลขสามของทรัพย์สังวรไปเคาะมาด้านกลับขวาครับมาที่เจ้ายองครับสี่สิบเจ็ดครับเจ้ายองเข้าไปที่แดนกลางเอาครับแดนกลางถึงถึงบอลอยู่พลิกไหมพลิกสนุกอดิวัฒน์สุดโคตรแบ่งไม่ผ่านครับเจ้าที่เจ้ายองให้เพื่อนโยกเอาครับ หมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห เอาครับสุดยอดครับนักกีฬากลางสนามครับถือว่าสนุกสูสีครับ เอาครับไม่เป็นไรครับโดยการเฉือนชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับระหว่างสจพิเดือนครับกับทรัพย์สังวรครับ เอาครับ สุดยอดครับตบมือให้นักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับโอ้โหเหมือนกับคู่ชิงเลยครับ ถือว่าเล่นสนุกสูสีครับ เอาครับยังเป็นแมตช์แรกของทรัพย์สังวรครับ ยังไม่เข้าครับ